รู้สึกว่าหัวหน้าไม่ชอบ ทำงานดีแค่ไหนก็ผิดหมด ไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรควรทำอย่างไรดีคะก็เพราะมึงละมั้งเขาไม่ชอบมันก็เพราะมึงนั่นแหละ บางทีมันน่าเกิดจากการกระทำของตัวเองแต่ตัวเองไม่รู้ตัวไงประเด็นน่ะ เราขี้เกียจไหมดูซิทำงานผิดพลาดบ่อยหรือเปล่าเราไปขัดแข้งขัดขาใครไว้ไหมอะไรหรือเปล่าเราบางทีเราก็กลับมาดูตัวเราเองไงบางทีความรู้สึกเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรือถ้าความรู้สึกเรามันเป็นจริงเราก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่าเราทำผิดทำพลาดในเรื่องอะไรหรือเปล่าถ้าเราทำผิดพลาดจริงแก้ไขตัวเองใหม่ซะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดพลาดเราตั้งใจในการขวนขวายทำดีเข้าไว้เรายิ่งรู้ว่าหัวหน้าไม่ไม่ชอบเราก็ทำให้หัวหน้าชอบซะด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางเรื่องบางอย่างเพราะฉะนั้นเวลามันไม่มีอะไรหรอกเกิดขึ้นเองลอยๆมันต้องมีเหตุและผลเสมอ แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วเราทำดีทุกอย่างแล้วเขาไม่ยอมดีกับเราเลยเราก็ต้องทำใจยอมรับไปใช้ชีวิตของเราไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ต้องไปกังวลกับกังวลกังวลไม่ต้องไปทุกข์ร้อน